สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงภาพรวมกว้างๆของปี 2568 นะครับ ซึ่งในการทายดวงกว้างๆของภาพรวมทั้งปีนะครับ จะต้องพูดถึงดาวใหญ่ๆทั้งหมด 4 ดวงด้วยกันนะครับ ได้แก่ดาวพฤหัสบดีนะครับ ซึ่งเป็นดาวตัวแทนของความก้าวหน้าของดวงชะตา ความสุขแล้วก็ความสำเร็จต่างๆนะครับ เป็นดาวตัวแทนแห่งคุณงามความดีต่างๆ เป็นดาวแห่งปัญญาแล้วก็คุณธรรมนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นดาวที่สำคัญที่สุดในดวงชะตาของแต่ละคนด้วยนะครับ หากพลังของดาวพฤหัสบดีไม่แข็งแรงนะครับ ย่อมใช้ชีวิตอย่างผิดทิศผิดทางได้ง่ายนะครับ ดาวตัวที่ 2 ที่จะต้องพูดถึงนะครับ ก็คือดาวเสาร์นะครับ ซึ่งเป็นดาวตัวแทนของความมั่นคง ความเป็นปึกแผ่น แล้วก็ความอดทนของเจ้าชะตานะครับ แต่ก็สามารถสื่อได้ถึงความทนทุกข์ ความล่าช้าต่างๆ ความหน่วง ความกดดันนะครับ ของแต่ละบุคคลนะครับ เพราะฉะนั้นดาวเสาร์เนี่ยส่วนมากเนี่ยจะสื่อไปในทางที่ไม่ค่อยดีมากนักนะครับ เพราะว่าเป็นดาวแห่งความยากลำบากนะครับ แต่ดาวเสาร์เนี่ยก็เป็นดาวที่มีความสำคัญมากนะครับ เพราะหากชีวิตมีความอดทนที่ต่ำเกินไปนะครับ หรือไม่พบเรื่องที่เป็นอุปสรรคท้าทายในชีวิตเลยนะครับ ชีวิตของผู้นั้นเนี่ยย่อมประสบความสำเร็จอย่างมั่นคงได้ในระยะยาวเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับ ดาวถัดมาที่จะต้องพูดถึงนะครับ ก็คือดาวราหูนะครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วราหูเนี่ยไม่ใช่ดาวนะครับ แต่เป็นจุดตัดระหว่างวงโคจร2วง ซึ่งก็คือวงโคจรขาขึ้นไปยังทางทิศเหนือของดวงจันทร์ แล้วก็วงโคจรของดวงอาทิตย์นะครับ ราหูนั้นเป็นดาวแห่งการลุ่มหลงมัวเมานะครับ ในสิ่งต่างๆ หรือว่าเป็นการหลงผิดในสิ่งต่างๆนะครับ แต่ก็เป็นดาวที่มีความสำคัญมาก เพราะกำลังที่ดีของดาวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เจ้าชะตานั้นนะครับ มีเล่ห์เหลี่ยมพลิกแพลง กล้าได้กล้าเสีย แล้วก็มีไหวพริบในการเอาตัวรอดจากสถานการณ์ต่างๆ ได้นะครับ ส่วนดาวใหญ่ดาวสุดท้ายที่ต้องพูดถึงนะครับ ก็คือดาวมฤตยูนะครับ ซึ่งเป็นดาวที่ทำให้ชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างพิสดารนะครับทำให้มีพัฒนาการในชีวิตที่แตกต่างไปจากเดิมนะครับ ซึ่งเป็นดาวที่เดินช้ามาก เพราะฉะนั้นดาวดวงนี้เนี่ยจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของในชีวิตบุคคลนั้นๆ อย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับ และอาจจะกินระยะเวลายาวนานหลายปีกว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นจะจบสิ้นนะครับ ซึ่งเวลาเราทายดวงภาพรวมกว้างๆภาพรวมใหญ่ๆนะครับของทั้งปีเนี่ยเราก็ต้องกล่าวถึงอิทธิพลของดาวทั้ง4ดวงนี้ต่อดวงชะตานะครับ แต่ถ้าจะเอารายละเอียดดวงแบบเชิงลึกรายเดือนเนี่ยก็ต้องกล่าวถึงดาวอื่นๆด้วยนะครับ เช่นดาวอังคารดาวพุธดาวศุกร์นะครับ ดวงจันทร์นะครับ ดวงอาทิตย์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งก็จะเป็นรายละเอียดดวงชะตาแบบที่จะต้องทายแบบรายเดือนนะครับ ลงลึกลงไปนะครับ ซึ่งทางช่อง OSATI Channel นะครับ ก็จะมีการทายดวงแบบประจำรายเดือนนะครับ ลงไว้ในช่อง YouTube ทุกเดือนนะครับ ซึ่งทุกท่านเนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube ของ OSATI Channel ได้นะครับ ก็จะได้ติดตามเนื้อหาการดูดวงนะครับ แบบรายเดือนนะครับ แล้วก็เนื้อหาอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ที่จะนำมาลงในช่องนะครับ และก่อนที่จะไปดูคำทำนายของแต่ละลัคนาราศีในปี 2568 นะครับ ทาง ช่องเนี่ยแนะนำว่าหากท่านยังไม่ทราบลัคนาเกิดของตนเองนะครับแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับแล้วก็สถานที่เกิดไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆนะครับท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมา ซึ่งการทายดวงโดยดูตามลัคนาเกิดนั้นนะครับจะมีความแม่นยำสูงกว่าการดูจากราศีเกิดนะครับเราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าแต่ละลัคนาราศีดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆในปี 2568 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราก็มาดูดวงภาพรวมกว้างๆทั้งปีนะครับของคนลัคนาราศีเมถุนนะครับประจำปี 2568 นะครับเริ่มกันที่ดาวพฤหัสบดีนะครับซึ่งเป็นดาวตัวแทนของความสุขความสำเร็จและความก้าวหน้าต่างๆในชีวิตนะครับในช่วงแรกนะครับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปี 2568 นะครับจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคมปี 2568 นะครับเวลา 22:50 น.นะครับ จะโคจรอยู่ที่ตำแหน่งของราศีพฤษภนะครับซึ่งจะส่งผลดีต่อคนลัคนาราศีเมถุนในด้านโชคที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับซึ่งใครที่ทำงานในลักษณะที่ต้องเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างชาตินำเข้าส่งออกนะครับก็จะมีความก้าวหน้าในการงานที่ดีนะครับอย่างไรก็ตามจังหวะที่ดาวพฤหัสบดีมาโคจรอยู่ในตำแหน่งของราศีพฤษภนะครับจะส่งผลให้คนลัคนาราศีเมถุนอาจจะมีปัญหาวุ่นวายไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามานะครับและบางท่านอาจจะมีปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามาอีกด้วยนะครับในเรื่องของความรักนะครับบางท่านเนี่ยอาจจะพบรักจากต่างถิ่นต่างแดนนะครับแต่ก็อาจจะคบกันอย่างเปิดเผยไม่ได้หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ทางไกลที่ไม่ค่อยมั่นคงมากนักนะครับถัดมาในช่วงที่2ของปีนะครับตั้งแต่วันที่13พฤษภาคมปี 2568 นะครับเวลา 22:50 น.นะครับจนถึงวันที่2ตุลาคมปี 2568 นะครับเวลา 19:50 น.นะครับดาวพฤหัสบดีนะครับจะโคจรในตำแหน่งราศีเมถุนนะครับซึ่งจะส่งผลดีต่อคนลัคนาราศีเมถุนในเกือบทุกๆเรื่องนะครับจะส่งผลให้คนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยมีความก้าวหน้าในชีวิตนะครับมีโชคแล้วก็ความสำเร็จเข้ามาค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับอย่างไรก็ตามความสำเร็จที่ว่าอาจจะมีเข้ามาเป็นช่วงๆไม่ต่อเนื่องนะครับและงานอาจจะเข้าตัวเยอะนะครับนอกจากนี้จะต้องระวังถูกอิทธิพลของคนอื่นๆเนี่ยเข้ามากำกับควบคุมชีวิตได้ง่ายนะครับโดยเฉพาะการกระทำของคนรักคู่ครองหุ้นส่วนนะครับหรือว่าคู่ค้าคู่สัญญานะครับจะส่งผลต่อตัวของคนลัคนาราศีเมถุนมากนะครับโดยเฉพาะการล้ำเส้นจากผู้อื่นเนี่ยท่านจะต้องระมัดระวังให้ดีนะครับถัดมาในช่วงที่3นะครับตั้งแต่วันที่2ตุลาคมปี 2568 นะครับเวลา 19:50 น.นะครับจนถึงวันที่23ธันวาคมปี 2568 นะครับเวลา 7:36 น.นะครับดาวพฤหัสบดีจะโคจรอยู่ในตำแหน่งของราศีกรกฎนะครับซึ่งจะส่งผลดีต่อคนลัคนาราศีเมถุนในแง่ของรายได้แล้วก็เงินเงินทองทองเนี่ยเป็นอย่างมากนะครับเป็นจังหวะทองที่ไม่ควรจะปล่อยให้พลาดไปอย่างยิ่งนะครับหากมีโอกาสได้ทำเงินทำทองนะครับควรที่จะต้องไขว่คว้าให้เต็มที่นะครับเพราะถือว่านานๆทีจะมีจังหวะสร้างเงินสร้างทองที่ดีแบบนี้สักครั้งหนึ่งนะครับถัดมาในช่วงที่4นะครับตั้งแต่วันที่23ธันวาคมปี 2568 นะครับเวลา 7:36 น.นะครับไปจนถึงช่วงสิ้นปีนะครับดาวพฤหัสบดีจะย้ายกลับเข้าไปสู่ราศีเมถุนเหมือนช่วงที่2ของปีนะครับซึ่งก็จะส่งผลดีต่อคนลัคนาราศีเมถุนในด้านโชคและความสำเร็จต่างๆเหมือนกับในช่วงที่2นะครับตั้งแต่วันที่13พฤษภาคมปี2568นะครับเวลา 22:50 น.นะครับจนถึงวันที่2ตุลาคมปี2568นะครับเวลา 19:50 น.นะครับดังที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับสำหรับดาวดวงใหญ่ดวงที่2ที่จะต้องพูดถึงนะครับก็คือดาวเสาร์นะครับซึ่งเป็นดาวแห่งความอึดอดทนนะครับดาวแห่งความเป็นปึกแผ่นมั่นคงนะครับและก็เป็นดาวตัวแทนด้านการทนทุกข์นะครับความหนักหน่วงต่างๆในชีวิตนะครับในช่วงแรกนะครับตั้งแต่วันที่1มกราคมปี2568นะครับจนถึงวันที่19พฤษภาคมปี2568นะครับเวลา 1:56 น.นะครับดาวเสาร์จะโคจรอยู่ในตำแหน่งของราศีกุมนะครับซึ่งจะส่งผลดีต่อคนลัคนาราศีเมถุนให้เริ่มคิดถึงเรื่องของการลงหลักปักฐานและแนวทางการใช้ชีวิตให้มีความมั่นคงในระยะยาวนะครับอย่างไรก็ตามในช่วงเวลาดังกล่าวให้ระวังคนลัคนาราศีเมถุนมีปัญหาสุขภาพหรือมีการเปลี่ยนแปลงกดดันวุ่นวายหลายๆอย่างเกิดขึ้นก่อนแล้วชีวิตเนี่ยถึงค่อยดีมีความมั่นคงเกิดขึ้นมาได้นะครับสรุปโดยสั้นนะครับคือเป็นช่วงที่จะต้องอดทนก่อนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงในสิ่งต่างๆก่อนนะครับชีวิตถึงจะดีขึ้นมาได้นะครับถัดมาในช่วงที่2นะครับวันที่19พฤษภาคมปี2568นะครับเวลา 1:56 น.นะครับจนถึงวันที่23สิงหาคมปี2568นะครับ เวลา 20:19 น.นะครับดาวเสาร์จะโคจรอยู่ที่ตำแหน่งของราศีมีนนะครับซึ่งจะส่งผลต่อคนลัคนาราศีเมถุนในเรื่องของความทุกข์ความกดดันหงุดหงิดในการทำงานนะครับหรือการทำงานจะต้องใช้ความอดทนที่สูงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับอย่างไรก็ตามหากคนลัคนาราศีเมถุนท่านใดนะครับทำงานที่เป็นของหนักเป็นของใหญ่ๆโตๆนะครับเช่นอสังหาริมทรัพย์หรือการเปิดโครงการที่จะต้องทำแบบระยะยาวต่อเนื่องยาวนานหลายๆปีนะครับหรือการทำงานด้านการแพทย์หรือสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการรักษาโรคนะครับตลอดจนการทำงานร่วมกับคนต่างชาติต่างภาษานะครับการที่ดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งนี้ก็อาจจะช่วยให้มีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างมั่นคงได้นะครับแต่ก็จะไม่ได้เรียกว่าสำเร็จแบบสบายๆนะครับเพราะจะต้องมีการผ่านปัญหาและความกดดันอะไรหลายๆอย่างก่อนนะครับถึงจะสำเร็จขึ้นมาได้นะครับถัดมาในช่วงที่3นะครับวันที่23สิงหาคมปี2568นะครับเวลา 20:19 น.นะครับไปจนถึงสิ้นปีนะครับดาวเสาร์จะโคจรกลับไปสู่ตำแหน่งของราศีกุมเหมือนช่วงแรกนะครับซึ่งจะส่งผลดีต่อคนลัคนาราศีเมถุนให้เริ่มคิดถึงการลงหลักปักฐานหรือแนวทางการใช้ชีวิตให้มีความมั่นคงในระยะยาวนะครับแต่ก็จะต้องระวังปัญหาเจ็บป่วยหรือพบเจอปัญหาวุ่นวายกดดันต่างๆเสียก่อนถึงจะดีขึ้นมาได้นะครับเหมือนกันกับในช่วงของวันที่1มกราคมปี2568จนถึงวันที่19พฤษภาคมปี2568เวลา 1:56 น.นะครับดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนะครับส่วนดาวดวงที่3ที่ต้องกล่าวถึงก็คือดาวราหูนะครับซึ่งเป็นตัวแทนแห่งความลุ่มหลงมัวเมานะครับเป็นตัวแทนแห่งการพลิกแพลงแล้วก็เล่ห์เหลี่ยมต่างๆนะครับช่วงแรกวันที่1มกราคมปี2568นะครับจนถึงวันที่5พฤษภาคมปี 2568 เวลา 9:44 น.นะครับจะโคจรอยู่ในราศีมีนนะครับซึ่งจะส่งผลดีให้คนลัคนาราศีเมถุนมีเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงในการทำงานดีนะครับงานจำพวกกลยุทธ์การวางแผนต่างๆงานที่จะต้องใช้ไหวพริบจะทำออกมาได้ดีนะครับแต่ให้คนลัคนาราศีเมถุนระวังการทำอะไรออกนอกลู่นอกทางมากจนเกินไปนะครับเช่นทำอะไรออกนอกกรอบนอกระบบนอกธรรมเนียมนะครับจนทำให้เสียระเบียบการทำงานได้นะครับและบางท่านอาจจะมุ่งเน้นการทำงานมากจนเกินไปนะครับจนด้านอื่นๆของชีวิตเนี่ยไม่ได้ดูแลดีเท่าที่ควรนะครับโดยเฉพาะเรื่องของครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นควรที่จะต้องมีการปรับสมดุลการใช้ชีวิตให้ดีๆนะครับถัดมาในช่วงที่2นะครับวันที่5พฤษภาคมปี2568นะครับเวลา 9:44 น.นะครับไปจนถึงสิ้นปีนะครับราหูจะโคจรเข้าสู่ราศีกุมนะครับซึ่งจะส่งผลดีต่อคนลัคนาราศีเมถุนในการค้นหาตนเองพบนะครับหรือได้ค้นพบวิถีชีวิตที่เข้ากับตนเองได้ดีนะครับได้แนวทางใหม่ในการใช้ชีวิตนะครับทำให้มีความสุขใจนะครับบางท่านอาจจะมีโชคได้ไปยังต่างถิ่นต่างแดนได้ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับอย่างไรก็ตามให้คนลัคนาราศีเมถุนระวังการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับของเสพติดมึนเมาต่างๆนะครับหรือว่าถูกหลอกถูกทำให้หลงเชื่อนะครับจนใช้ชีวิตแบบผิดๆได้นะครับเพราะฉะนั้นจะทำอะไรหรือว่าจะคิดอะไรก็ตามนะครับขอให้มีสติปัญญากำกับอยู่ด้วยเสมอนะครับแล้วปัญหาก็จะไม่เกิดกับตัวท่านเองนะครับส่วนดาวดวงสุดท้ายที่ต้องกล่าวถึงนะครับก็คือดาวมฤตยูนะครับซึ่งจะเป็นดาวที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบพิสดารนะครับหรือมีวิวัฒนาการต่างไปจากเดิมนะครับจะอยู่ในตำแหน่งของราศีพฤษภตลอดทั้งปีนะครับซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อคนลัคนาราศีเมถุนให้มักมีปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามาอยู่ในชีวิตเรื่อยๆนะครับท่านเลยจำเป็นที่จะต้องใช้ไหวพริบเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับซึ่งก็จะทำให้ท่านมีประสบการณ์ในชีวิตที่มากขึ้นนะครับและปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันหลักๆที่ท่านจำเป็นที่จะต้องจับตามองเป็นพิเศษนะครับมักจะเป็นปัญหาด้านลูกน้องบริวารนะครับหรือเป็นปัญหาที่มีความเกี่ยวข้องกับคนที่มีอายุน้อยกว่าท่านนะครับหรือมีตำแหน่งทางสังคมที่ต่ำกว่านะครับแต่จะดีหรือว่าร้ายมากน้อยประการใดนะครับจะขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคลนะครับนอกจากนี้ดาวมฤตยูเนี่ยยังเป็นดาวที่เดินช้านะครับทำให้เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับซึ่งอาจจะกินระยะเวลาการให้ผลต่อเนื่องยาวนานหลายปีนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงภาพรวมกว้างๆทั้งปีของคนลัคนาราศีเมถุนนะครับประจำปี 2568 นะครับถ้าเกิดท่านใดเนี่ยต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำที่มากขึ้นนะครับท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับแล้วก็ท่านจำเป็นที่จะต้องดูการโคจรของดาวอื่นๆละเอียดแบบรายเดือนนะครับถึงจะได้คำทำนายที่มีความแม่นยำมากที่สุดนะครับซึ่งท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook หรือว่าช่อง YouTube ของช่อง OSATI Channel ได้นะครับเพราะว่าจะมีการลงคลิปทำนายดวงแบบรายเดือนเอาไว้ให้นะครับเป็นประจำทุกเดือนนะครับวันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ